ปลูกผักในบ้านหน้าหนาวพอได้กินค่ะ อันนี้เป็น คล้ายๆเอ่อ ใบแมงลักบ้านเราค่ะกลิ่นหอมกลิ่นหอมเหมือนใบแมงลักบ้านเราเป็นเป็นของฝรั่งไม่รู้เขาเรียกต้นอะไร อันนี้เดี๋ยวจะไปทำอ่อม เด็ดไปทำอ่อม หอมหอมค่ะหอมมากเลย อันนี้พริกค่ะพริกยังไม่ตาย ยังเหลือลูกหนึ่ง ก็ เอาไว้ในบ้านเพราะว่าเดี๋ยวหน้าร้อนออกไปมันจะไม่ไม่ไม่ต้องเพาะใหม่มันจะได้โตเร็ว นี่ค่ะตัดออกเกลี้ยงเลยตัดออกแล้วก็ เอ่อ ให้ให้ให้มันแตก เนี่ยพยายามมันพยายามจะแตกแล้ว เพราะอยู่ใกล้หน้าต่างมันมันก็จะมีแดดทุกเช้า เอ่อถ้าไม่มีแดดก็มีแสงค่ะอันนี้เป็น เอ่อ ใบมะกรูดค่ะใบมะกรูด ไม่โตสักทีเลย ใบมะกรูดที่สำคัญมากเพราะว่าซื้อที่นี่หาซื้อยากแพงด้วยค่ะ
They say Fresubin.
อันนี้เป็นผักเอ เป็นผักเอฝรั่ง ว่าโหระพาก็ไม่ใช่กะเพราก็ไม่ใช่แต่ แต่มันปลูกในบ้านงามมากเลยค่ะกลิ่น กลิ่นเหมือนกะเพราว่ากะเพราก็ใช่ว่าใบโหระพาก็ใช่มันคล้ายๆมันผสมกันค่ะ เนี่ยเด็ดกินหลายรอบได้อยู่ในบ้าน ปลูกริมหน้าต่าง ได้ผลดีมากเลย อันนี้ไอ้ กะเพราไทย เหมือนจะรอดหรือไม่รอดแต่กะเพราฝรั่งรอดแน่นอนค่ะกะเพราหรือโหระพาฝรั่งเนี่ย อันนี้ผักชีล้อม โอ้ยอันนี้ไอ้มันหันหน้าไปทางหน้าต่างนี่ค่ะ กะเพราฝรั่งโหระพาฝรั่ง นี่ค่ะหน้าหนาวดีมากเลย ปลูกไว้กิน พอพอได้เก็บเพราะว่ามันไปซื้อไก่ค่ะต้องไปในเมืองนั่งรถไปเป็นชั่วโมงนี่เด็ดได้เลย ทำแกงเขียวหวานก็ได้ใช้ผัดก็ได้ นี่ค่ะงามงามงามอยู่ เด็ดก็ขึ้นใหม่ แต่มันจะหันหน้าไปทางหน้าต่าง เพราะว่ามันหันหน้าหาแสงค่ะหันหน้าหาแสง เนี่ย ขึ้นใหม่ ปลูกพอได้กินค่ะ ไอ้ที่ผักแพรวค่ะผักแพรวเหมือนจะตาย แต่ ก็ไม่น่าตายเพราะว่ามันทนหนาวทนหนาวได้อยู่นี่ค่ะ ปลูกพอได้กิน